สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่จ่องสะใภ้สกอตแลนด์นะเจ้า วันนี้จะมาแบ่งปันคลิปวิดีโอมาแอ่วโดบี้นะเจ้า โดบี้เนี่ยก็เป๋นแหมศูนย์ก๋านค้านึ่งตี้อยู่ใก้ๆ กับเมือง Aberdeen นี่นะเจ้า อันโดบี้นี่เปิ้นจะมีเป๋นอันร้านตี้ขายอันดอกไม้นะเจ้า แล้วก็พืชผักสวนครัวตี้เฮาซื้อไปปลูกเอง จะมีขายเยอะมากในโซนนี้นะเจ้า เดี๋ยววันนี้ปี้สตีเวนจะพาเดินทัวร์ในโดบี้นะเจ้า ไปฮับชมตวยกั๋นเลยเจ้า
สวัสดีค่ะ Welcome to Spy Scotland, and today we're currently reaching Dobbies Garden Centre. So come and follow me if you want. Let's start this. We're currently at Dobbies right now, and here's a Buddha right here.
Oh.
Yeah, as you can see.
What do you see when you see Buddha, sir?
Sadhu, sadhu, sadhu.
Okay, let's go walk around.
Let's go walk around.
Where's Steven?
ต๋อนนี้นะเจ้า ปี้สตีเวนกับย่าก็เดินเข้ามาเถิงโซนด้านในของอันร้านขายอันดอกไม้นี่แล้วนะเจ้า ตรงอันโซนด้านในนี่นะเจ้า เปิ้นจะมีต้นไม้ตี้อันเปิ้นเพาะแล้วนะเจ้า เฮาสามารถซื้อแล้วก็เอาไปปลูกตี้สวนตี้บ้านเฮาได้เลย เพราะว่าเปิ้นจะเพาะขึ้นมา อันสำหรับตี้อันเฮามาซื้อเอาไปปลูกในสวนนะเจ้า ตรงโซนนี้อันจะมีดอกไม้สวยมากนะเจ้า ดอกไม้นี่ก็จะมีหลายพันธุ์หลายชนิดแตกต่างกั๋นไป ก็จะอยู่โซนด้านหน้าตี้เข้ามานี่ปุ๊บก็จะเป๋นเน้นเป๋นอันโซนดอกไม้นะเจ้า ราคาก็บ่ค่อยแปงนะเจ้า ถ้าคิดเป๋นเงินไทยก็อันจะอยู่เริ่มต้นตี้ประมาณต้นละ 50 บาทก็มีนะเจ้า 100 อย่างอี้นะเจ้า ก็จะไปอัน ราคานี่ก็จะแปงไปต๋ามพันธุ์ดอกไม้นะเจ้า ถ้าเกิดเป๋นพันธุ์ไหนตี้ว่าหายากหน้อย ราคาก็ค่อนข้างตี้จะแพงหน้อยนะเจ้า แต่ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาท 100 บาทขึ้นไปนะเจ้า จะมีอันต้นน้อยๆ ก็มีนะเจ้า ตี้อันแรกตี้โชว์ตะกี้เป๋น 12 ปอนด์นี่ก็ประมาณ 700-800 บาทนะเจ้า <coughs> พอเดินมาโซนนี้นะเจ้า ก็จะเป๋นโซนอันต้นกระบองเพชรนะเจ้า กระบองเพชรตี้นี่ก็จะมีขายหลากหลายราคานะเจ้า มีหื้อเลือกตั้งแต่ต้นน้อยๆ นี่ก็เริ่มต้นไปตั้งแต่ 5 ปอนด์ 5 ปอนด์ก็ประมาณ 250 บาทอี้นะเจ้า ก็จะมีหื้อเลือกได้หลายราคานะเจ้า อันโซนนี้ก็จะเป๋นมุมตี้อี่แม่ชอบ เพราะว่าตี้บ้านอี่แม่มีอยู่ประมาณ 10 กว่าต้นนะเจ้า กระบองเพชรนี่คือสวยมาก มาทุกครั้งนี่ก็จะต้องซื้อติดมือไป เพราะว่าอันชอบต้นกระบองเพชร ไอ้แม่นี่ชอบปลูกมากนะเจ้า เพราะว่าบ่ต้องรดน้ำบ่อย รดน้ำเตี่ยเดียวก็อยู่ได้หลายเดือน พอเดินผ่านโซนกระบองเพชร ตรงนี้ก็จะเน้นเป็นโซนอันกล้วยไม้นะเจ้า ดอกกล้วยไม้ อันมีหลากหลายสีนะเจ้า กล้วยไม้นี่เปิ้นเอามาเรียงกันไว้นี่คือพร้อมปลูกแล้วนะเจ้า ก็คือมันจะเพาะเสร็จใส่กระถางแล้วก็อันใส่ถุงพลาสติกครอบแบบนี้ แล้วเราก็ซื้ออันกล้วยไม้ไป เราก็เอาไปปลูกเองได้เลยนะเจ้า แล้วก็อันบางคนมันก็ซื้อไปใส่อัน เป็นเหมือนกับว่าใส่เป็นกระถางที่ว่าอยู่สำหรับตกแต่งในบ้านนี่ก็สวยนะเจ้า พออันเดินข้ามมาแหมฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโซนที่เกี่ยวกับว่าพืชผักสวนครัวอีนะเจ้า โซนนี้ก็จะมีทั้งมะเขือส้ม พริก กระเทียม แล้วก็หอมหัวใหญ่อย่างอี้นะเจ้า เปิ้นก็จะเอามาโชว์ในอันโซนแหมฝั่งนี่ก็จะเน้นเป็นเกี่ยวกับพืชผักสวนครัวอี้นะเจ้า และเดี๋ยวแหมสักกำนี่อันรอปีสตีเวนไปสอบถามอันเกี่ยวกับอันการซื้ออันกระถางต้นใหญ่ เพราะว่านางจะเอาไปปลูกอันพริกให้อีแม่เจ้า เพราะว่าบ่แน่ใจว่าอันจะต้องซื้อกระถางอันใหญ่ไปก่อ เพราะว่าต้นกล้าอันของพริกนี่รู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะใหญ่นะเจ้า เพราะว่าอันหื้อลูกบ่าวไปถาม เพราะว่าอีแม่อู้ภาษาอังกฤษบ่ค่อยเก่ง ตอนนี้เราก็เดินออกมาโซนด้านนอกนี่แล้วนะเจ้า ก็จะเป็นโซนดอกไม้ แล้วก็พืชผักสวนครัวก็จะอยู่ด้านนอกนี่นะเจ้า
Granny smile. Mom.
Eh?
Smile.
Me?
<laughs> That's lovely picture.
ส่วนโซนด้านนอกนี่นะเจ้า ก็จะเน้นขายตีอันพืชผักผลไม้อย่างอี้ก็จะมีอยู่โซนด้านนอกนี่เยอะนะเจ้า ส่วนอันต้นไม้นี่ก็จะเน้นขายตีแบบว่าเป็นกระถางค่อนข้างที่จะใหญ่สำหรับซื้อไปปลูกตีสวนอี้นะเจ้า มันจะใส่เป็นกระถางใหญ่ๆจะอยู่โซนด้านนอก ถ้าโซนด้านในที่เราอันพาชมตะกี้นะเจ้า ก็จะอันค่อนข้างที่จะเป็นอันกระถางแบบว่าน้อยๆ แต่ว่าถ้าคนที่ซื้อไปปลูกสำหรับสวนใหญ่ๆอี้นะเจ้า เปิ้นจะออกมาซื้อกันตรงโซนด้านนอกเพ่นะเจ้า เพราะว่ากระถางนี่จะใส่เป็นแบบว่า
They have a water.
กระถางอันใหญ่เลยนะเจ้า
You can buy this if you want.
ตรงมุมที่อันอยู่ด้านนอกนี่นะเจ้า ดอกไม้นี่จะเป็นกระถางใหญ่มาก และอีแม่จะชอบโซนด้านนอกนี่มากเลยนะเจ้า เพราะว่าอันดอกไม้นี่ค่อนข้างที่จะสวยกว่าโซนด้านในตะกี้นะเจ้าที่เราเดินผ่านเข้ามา อันโซนด้านนอกนี่คือดอกไม้นี่เปิ้นคือว่าพร้อมปลูกเลยนะเจ้า เราเอาไปนี่เราสามารถเอาไปลงอันปลูกที่สวนที่บ้านได้เลยนะเจ้า อันเข้ามาแอ่วตรงนี้เหมือนกับไปเดินอยู่ในสวนดอกไม้เลยนะเจ้า คือดอกไม้นี่จะเต็ม เต็มแบบว่าทั้งสวนเลยนะเจ้าเยอะมากเลยนะเจ้าเพราะว่าก็จะเอาดอกไม้มารวมไว้ตรงนี้หมดเลยนะเจ้าจะอยู่โซนด้านนอกของดอบี้นี่นะ เจ้า
What you think, Steven? Nice, isn't it?
We meet again?
Oh, hi.
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่อีแม่ชอบที่สุดในดอบี้นี่ก็คือจะเป็นโซนเกี่ยวกับพืชผักสวนครัวนะเจ้าอีแม่ชอบมากจะมีผักสลัดแล้วก็มีอันแตงแล้วก็มีพริกแล้วก็มีหอมหัวใหญ่ทุกอย่างจะอยู่โซนนี้หมดเลยนะเจ้า
<laughs> Yeah. Look at my favorite spot. Vegetable. Mom. All vegetable.
What's this?
I don't know what
Cabbage or lettuce?
Eh?
Is that a cabbage and a lettuce?
Yeah, that's spinach. Yeah, this is spinach here I'm pointing.
อืม
I'm pointing at spinach.
อืม
This is sunflower over there.
อ๋อ
Mm-hmm.
Yeah.
Lettuce.
Uh-huh.
Good Dad used to grow that. He used to thin them out then we used to go in the summer.
Really?
Aye.
<laughs> That good that.
No, no, me father. He used to a bit of
Hmm.
Ah.
ground and dig a piece in front of your garden and throw some seeds in, that'll grow.
Hmm.
Got a grow bag.
<laughs> I see that. We'll get a grow bag and just chuck it beside it.
Look,
Here you go.
there's carrots.
It's a carrot.
Look, carrots.
What is?
Beetroot.
Oh, beetroot.
Look. Beetroot.
Yeah.
Look.
นี่นะเจ้ามีผักต่างๆหลายอย่างมากหอมหัวใหญ่ก็มี
You've got seeds and just threw them in yourself.
If you planted that, that'll start growing down.
Huh? อ๋อ
You understand?
Uh-huh.
And it must say trailing.
Okay.
Trailing. Like, that's a trailing one.
Do you want Uh-huh.
So you could put a mixture, like,
I thought we go like that one.
well, look, it says there your fence or your balcony, that's a hanging planter. And then you can hang that over something.
I see. Mm-hmm.
But like, all that one's is trailing.
That's a very hot one, this one, Mom.
Eh?
This surely look, that's a hot. You see, by small one. <laughs> That one is okay.
Hot. It's a snap pepper. That's peppers.
But this one look
Chili.
hot.
What's the name of it?
ส่วนโซนด้านนี้นะเจ้าก็จะเป็นอัน ต้นกล้าเกี่ยวกับมะเขือเทศหมดเลยนะเจ้า มะเขือเทศอันตี้ว่าสำหรับเอาไปปลูกตี้กระถางน้อยๆ ก็จะอยู่โซนด้านนี้หมดนะเจ้า จะเป็นมะเขือเทศตี้แก่นน้อยๆ บ่ใจ้แบบว่ามะเขือเทศแก่นใหญ่ๆ เหมือนบ้านเฮานะเจ้า ตังเพเปิ้นจะนิยมปลูกอันมะเขือเทศแก่นน้อยจี้ เพราะว่าปลูกก็ค่อนข้างตี้จะง่ายแล้วก็ฮักษาง่ายนะเจ้า ส่วนอันโซนด้านนี้ก็จะเป็นอันแหมโซนตี้อีแม่ชอบก็คือว่าจะเป็นอันต้นกล้าสำหรับอันปลูกมะแตงนะเจ้า แตงกวานี่นะเจ้า ก็จะเป็นอันแตงกวาลูกน้อยๆนะเจ้า รสชาตินี่ค่อนข้างที่จะหวานนะเจ้า อีแม่เคยซื้อไปปลูกแล้วก็รสชาติอร่อยมากนะเจ้า โซนอันพืชผักสวนครัวด้านนี้นี่ก็คืออันจะมีคนเข้ามาเดินเยอะมากนะเจ้า ถ้าเป็นช่วงวันหยุดนี่คนจะมาซื้อค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอันหาตี้จอดรถลำบากถ้ามาช่วงวันหยุดนี่นะเจ้า
See? Look, just a basin, that, look. And buy compost and stick your plants in it, and that's there you are.
That's funny.
Yeah, I think lovely. You could just set that at your door.
That's nice.
Isn't it? And then once they'll only do a summer though. And
Summer.
Aye, but then you can.
Yeah, after summer they be gone.
But if you have a look, if you have a basin, you can plant it
<laughs>
For watching this video, please like and subscribe to this video if you want to actually have more videos coming in the first place.
in any.
Alright, I'll see you then. Goodbye. ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอพาแอ่วร้านขายอันดอกไม้แล้วก็พืชผักสวนครัวตี้โดบีอันของเมืองอเบอร์ดีนนี่ก็จบลงแล้วนะเจ้า ขอบคุณที่รับชมนะเจ้า แล้วปะกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะเจ้า ฝากกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Channel ของอีแม่ตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย